สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโอมโชว์สตูดิโอนะครับวันนี้จะมารีวิวน้ำยาถูพื้นนะพอดีทนเขาเรียกว่าอะไรอะครับ ทนกระแสรีวิวไม่ไหวนะเพราะว่ามีแต่คนชมว่ามันดีมากๆเลยนะตัวนี้มันเป็นน้ำยาถูพื้นผสมการเคลือบเงาด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันข้างในกันนี่มาแล้วนะครับเป็นของ Dshow นะตัวนี้นะครับเขาซื้อ1แถม1ด้วยนะผมได้มาไม่กี่บาทเองนะครับนี่นะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ
OHMSHOWstudio.
นะครับอันนี้น้ำยาถูพื้นนะครับ Dshow ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดและเคลือบเงานะครับเป็น Floor Shiny ทำความสะอาดง่ายในขั้นตอนเดียวมีกลิ่นหอมใช้ได้ดีกับพื้นทุกประเภทนะครับเป็น2 in 1ก็คือทำความสะอาดด้วยแล้วก็เคลือบเงาด้วยนะครับ มาดูด้านหลังนะมีวิธีใช้อะไรบ้างนะครับตัวนี้เป็นขวดขนาด1 ลิตรนะครับขนาด1ลิตรนี่ ผมซื้อมาเนี่ย1แถม1นะ ราคา95บาทนะครับก็คือเนี่ย2อัน1แถม1นะครับขวดละ1ลิตรก็คือได้2ลิตรนั่นเองนะครับ95บาทนะคือรีวิวดีมากผมผ่านตามมาแล้วสะดุดรีวิวทำไมคนเขาชมกันเยอะจังนะครับก็เลยต้องโดนซะหน่อยนะครับโดนตกมา <laughs> ไปโดนตกมานะผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเคลือบเงานะครับ Dshow ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดและเคลือบเงาพื้นในขั้นตอนเดียวช่วยให้พื้นสะอาดเป็นเงางามใช้ได้ทั้งพื้นทั่วๆไปและพื้นลามิเนตหินอ่อนพื้นหินขัดแล้วก็พื้นกระเบื้องยางเซรามิกนะครับ ผสมผลิตภัณฑ์ในอัตราส่วน2ฝาก็คือ 50 ml นะครับต่อน้ำ10 ลิตรนะครับใช้ม็อบหรือว่าใช้ผ้าชุบน้ำยานะครับบีบให้แห้งหมาดๆแล้วก็เช็ดถูบริเวณที่ต้องการทำความสะอาดได้เลยโดยที่ไม่ต้องเอาน้ำมาล้างซ้ำนะครับในกรณีที่พื้นผิวสกปรกมากควรที่จะเปลี่ยนน้ำในการถูเช็ดนะบ่อยๆหน่อยนะครับเก็บรักษาก็เก็บไม่ห่างจากมือเด็กสัตว์เลี้ยงแล้วก็อาหารนะครับเก็บให้มิดชิด เดี๋ยวไปลองใช้ดูนะเดี๋ยวผมจะขอลองใช้สักหน่อยแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอื่นผมมาเปิดนะแล้วก็ลองขอดมพิสูจน์กลิ่นหน่อยดีกว่านะครับ เขย่าเขย่าหน่อยนะขอลองเปิดดมหน่อยพิสูจน์กลิ่นหน่อยเขาบอกกลิ่นมันหอมสีม่วงนี่น่าจะเป็นออกแนวกลิ่นเหมือน ประมาณลาเวนเดอร์อะไรแบบนี้นะครับ จริงด้วยนะเป็นกลิ่นประมาณลาเวนเดอร์หอมอ่อนๆนะหอมอ่อนๆดีจังเลยนะครับมันไม่ได้หอมเวอร์หอมฉุนจมูกนะครับ หอมอ่อนๆนะครับเป็นกลิ่นเป็นลาเวนเดอร์หอมอ่อนๆนะครับเดี๋ยวพอใส่กับน้ำยาถูน้ำผสมกับน้ำแล้วก็ถูไปบริเวณบ้านนี่คือมันจะหอมฟุ้งทั่วบ้านเลยนะครับแต่ว่าจะเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆสีม่วงนะก็เป็นกลิ่นลาเวนเดอร์นั่นเองนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวจะทำการทดสอบนะเดี๋ยวผมจะลองถูให้ดูนะครับ อันนี้เป็นนะครับ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดแล้วก็เคลือบเงานะครับของ Dshow เขานะก็เป็นน้ำยาถูพื้นนั่นแหละน้ำยาถูพื้นบ้านนะครับแต่ว่าเขาจะบอกว่าเขาเป็น2 in 1ก็คือทำความสะอาดตัวแล้วก็เคลือบเงาด้วยในตัวนะครับเพราะฉะนั้น ให้ดูที่พื้นก่อนนะพื้นปกติของผมเนี่ยบ้านผมในตัวพื้นที่เนี่ยนะครับมันไม่ใช่แกรนิโต้นะครับไม่ใช่แกรนิโต้นะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใกล้ๆว่าก่อนที่จะทำการถูนะแล้วก็หลังถูนะครับเป็นยังไงบ้างกับน้ำยาตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราใส่ไปก่อนเลยนะครับ2ฝานะครับใช้ไปสัก2ฝานะครับ ตัวนี้จะเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์นะกลิ่นหอมอ่อนๆอ่ะมันไม่ฉุนมากเหมือนกับยี่ห้ออื่นนะผมเจอบางยี่ห้อมันหอมแบบจนฉุนไปเลยนะครับ นี่นะครับจะให้ดูพื้นก่อนนะให้ดูพื้นก่อนนะครับ อันนี้มันไม่ใช่แกรนิโต้นะครับ ไม่ใช่พื้นแกรนิโต้นะตัวกระเบื้องไม่ใช่แกรนิโต้นะครับก็ ถ้าเกิดว่าได้น้ำยาถูนะครับที่มันมีการเคลือบมาด้วยเนี่ยก็จะดีนะครับจะดีมากทำให้พื้นมันเงาขึ้นนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ถูนะครับเดี๋ยวจะถูให้ดู สำหรับตัวถังปั่นตัวนี้นะครับก็รีวิวไปแล้วนะถังปั่นกับไม้ม็อบอันนี้ใช้ดีมากเลยนะครับมันวัสดุมันแข็งแรงทนทานกว่าพวกถังปั่น ไม้ถูพื้นที่เราใช้ทั่วไปอ่ะที่มันถูกมากๆมันจะแป๊บเดียวมันเหมือนกับมันรู้สึกว่ามันจะกรอบนะครับแล้วมันก็จะแตกง่ายนะอันนี้ใช้มานานมากแล้วนะครับ ทนทานแข็งแรงดีมากเลยนะครับ แต่ว่าการเก็บรักษาก็สำคัญนะอย่าเอาไปตากแดดผมเห็นชอบเอาไปตากแดดกันนะพลาสติกมันกรอบหมดนะครับ นี่ใช้ดีแข็งแรงดีนะครับทนทานดี มาลองถูกันเลยนะครับ มันเป็นกลิ่นหอมแบบสะอาดสะอาดดีมากเลยนะครับเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์นะ คนที่ทำความสะอาดบ้านประจำแล้วก็ถูบ้านประจำจะรู้นะครับว่าบางทีเนี่ยเวลาที่เราถูเสร็จแล้วเราจะรู้สึกว่าพื้นมันเหนียวๆนะครับ พื้นมันจะออกเหนียวนิดนึงถ้าเป็น น้ำยาถูพื้นธรรมดานะครับ แต่อันนี้จะไม่เป็น อันนี้จะไม่เป็นนะครับอันนี้มันจะลื่นๆเงาๆเลยนะครับ อันนี้ถูรอบแรกแล้วนะ โอ้เงาขึ้นเห็นเลยเห็นชัดๆเลยนะครับแต่ก็ เดี๋ยวจะถูซ้ำนะครับเดี๋ยวจะขอถูซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับเลยจะมาถ่ายใกล้ๆถ่ายพื้นใกล้ๆให้ดูนะครับ ในผมจะถู รอบที่2นะครับถูรอบที่2ให้ดู โอเคนะครับอันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับบริเวณนี้นะเดี๋ยวรอแห้งเดี๋ยวจะมาถ่ายพื้นให้ดูใกล้ๆนะครับว่า มันเป็นความเงาขึ้นมาจริงๆนะผมเปรียบเทียบกับพื้นด้านหลังเนี่ยเห็นเลยนะครับว่าตรงนี้มันจะเงากว่านะครับ แล้วก็มันจะพื้นมันจะไม่เป็นเหนียวๆนะครับเหมือนกับที่เราใช้กับพวกผลิตภัณฑ์ที่เป็นเฉพาะเป็นแค่แบบน้ำยาถูพื้นธรรมดานะครับ เนี่ยเวลาเดิน พอตอนนี้ผมถอดรองเท้าแล้วเดินด้วยเท้าเปล่าแล้วจะรู้เลยนะครับ เนี่ยมันคนละอย่างกันเลยนะพื้นนะครับอันนี้มันจะเป็นเงา ขึ้นมานิดหน่อยนะ ถ้าต้องการความเงา เยอะๆเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการถูซ้ำ น่าจะหลายรอบหน่อยนะครับต้องใช้บ่อยๆนะน้ำยาพวกน้ำยาเคลือบพวกนี้นะครับมันไม่ได้เงาเว็บปิ้งในครั้งเดียวหรอกนะครับเพราะว่ามันต้องใช้การสะสมค่อยๆเคลือบขึ้นเป็น layer ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับถึงจะเพิ่มความเงาขึ้นมาได้นะครับ ส่วนตรงนี้ ที่เห็นชัดๆเลยก็คือมันไม่เหนียวพื้นนะครับมันไม่เหนียวพื้น เหมือนกับที่เราเคยใช้น้ำยาถูพื้นทั่วไปนะครับมันจะมีแบบเหนียวๆพื้นหน่อยนึงแล้วก็อาจจะทิ้งคราบเอาไว้เป็นคราบขาวๆอะไรเงี้ยเวลาที่เรามองสะท้อนแสงเราจะเห็นนะครับ อันนี้จะเป็นเงาเลยอันนี้จะขึ้นเงา กว่าเดิมนิดหน่อยเท่านั้นนะครับแต่ว่าไม่ได้เงาปิ๊งมากเพราะว่าเราเพิ่งถูเราเพิ่งใช้ครั้งแรกนะครับสำหรับพื้นในนี้มันต้องถูซ้ำหลายๆครั้งหน่อยนะครับ นี่นะครับมาให้ดูพื้นใกล้ๆกันนะครับมาให้ดูพื้นกันเลยนะว่ามันแตกต่างจาก ที่ ก่อนหน้านี้นะครับ เห็นความเงาขึ้นมาบ้างนิดหน่อยนะครับแล้วก็พื้นก็สะอาดขึ้นแล้วก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์นะ ใช้ได้อยู่นะครับ นี่เห็นความเงาของพื้นขึ้นมาเลยนี่ให้ถ่ายดูด้านหลังนะครับ อันนี้พื้นไม่ใช่เป็นแกรนิโต้นะครับ พื้นเงาขึ้นนะจะได้นะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นเคลือบเงาแล้วก็ทำความสะอาดพื้นไปด้วยนะครับ แต่ว่าถ้า คือตัวนี้มันใช้ได้กับทุกพื้นผิวนะพวกไม้ปาเก้อะไรพวกนี้เขาก็จะช่วยให้รักษาพื้นผิวของตัวไม้ด้วยนะครับโอเคนะครับตามไปตามกันนะครับตามไป จัดกันได้เลยนะครับตัวนี้ที่ผมได้มาเนี่ย95 บาทมันเป็น1แถม1นะกับ ถังอันเนี้ย1ลิตรนะครับ1ลิตรได้2กระป๋องเลยได้2แกลลอนเลยแกลลอนละ1ลิตรนะครับ1แถม1 95 บาทนะครับหอมสะอาดแล้วก็เป็นน้ำยาเคลือบในตัวด้วยนะครับ ตามไปดูนะครับตามลิงก์ไปได้เลยนะครับถ้าสนใจตามลิงก์ไปแล้วก็อย่าลืมแชร์ไปให้กับพ่อบ้านแม่บ้านที่ชอบความสะอาดและความสะอาดชอบกวาดบ้านถูบ้านแบบผมนะก็จะชอบอย่างนี้หน่อยเพราะว่ามันกลิ่นมันหอมสะอาดดีมันหอมไม่ฉุนดีนะครับใช้ได้นะครับตัวนี้นะครับ โอเคตามลิงก์ไปนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ